ให้ชมกันเอง
ขายอะไรคะ
ก็ขายการแสดงไง
ค่ะ
เล่นมุกอะไรฉันไปไม่ถูกนะ เอาละครับต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ การแสดงของนักศึกษาป.บัณฑิตนะครับวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับในชื่อชุดครูบนดอย The Musical นะครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยครับ